ตอนที่2ช่วยชีวิต มีคนป่วย โจโจชะงักไปเล็กน้อยหนูน้อยรีบวางสัมภาระของตนเองลงแล้วเดินแหวกฝูงชนเข้าไปอย่างคล่องแคล่วกระทั่งมาถึงกลางวง หนูน้อยเห็นหญิงชราคนหนึ่งนอนอยู่ตรงนั้นโดยเอามือกุมบริเวณหัวใจเอาไว้ด้วยสีหน้าที่ดูเจ็บปวดเหลือคณาสีหน้าของหญิงชราดูซีดเซียวลมหายใจติดขัดราวกับพร้อมจะหมดสติได้ทุกเมื่อ เมื่อเห็นว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินเข้ามา พ่อบ้านหลี่ไม่ได้สนใจเลยสักนิดเขายังคงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมารอบด้านแต่น่าเสียดายเหลือเกินที่บริเวณนี้ไม่มีหมอทำให้แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หากคุณนายของเขาเป็นอะไรไปคุณผู้ชายและนายน้อยจะต้องสับร่างเขาเป็นชิ้นๆแน่นอน โจโจมองดูหญิงชราและสลับไปมองกับเขาหนูน้อยกระพริบตาด้วยความไม่เข้าใจมันก็แค่อาการของโรคหัวใจไม่ใช่หรือทำไมเขาถึงได้เป็นกังวลเกินกว่าเหตุขนาดนี้ คนเมืองช่างขี้ขลาดใจปลาซิวจริง ฮ่าฮ่า ระหว่างที่คิดหนูน้อยก็ส่ายหน้าด้วยความระอาแล้วก้มลงไปจับคางของเธอก่อนจะยัดเม็ดยาสีแดงใส่ปากของหญิงชราแล้วกดเบาๆที่จุดฝังเข็มหญิงชราถึงกลืนยาลงคอไป พ่อบ้านหลี่หันมาเห็นฉากนี้พอดีเขาตกใจจนสามจิตเจ็ดวิญญาณกระเจิงตะโกนขึ้นด้วยสีหน้าราวกับพ่อเสือที่พร้อมจะกัดหัวคนลูกหลานบ้านใดเจ้าหนูเอาอะไรให้คุณนายของฉันกินรีบออกไปเดี๋ยวนี้นะ ระหว่างที่พูดเขาก็ยื่นมือไปจะผลักตัวหนูน้อยทว่าโจโจกลับสามารถหลบมือของเขาได้อย่างคล่องแคล่ว พ่อบ้านหลี่กำลังจะด่ากราดทว่าจู่ๆเขาก็ได้ยินชาวบ้านที่มามุงดูตะโกนขึ้นว่าฟื้นแล้ว เขารีบหันไปดูก็พบว่าหญิงชราฉินกำลังค่อยๆลืมตาขึ้นมาหญิงชราดูหายใจสะดวกกว่าเมื่อครู่มากเขาจึงตะโกนขึ้นมาด้วยความดีใจคุณนายคุณนายฟื้นแล้ว หญิงชราฉินเห็นว่าเขานั่งบังตนเองอยู่จึงผลักเขาออกอย่างรำคาญแต่เนื่องจากเพิ่งฟื้นขึ้นมาเรี่ยวแรงยังมีไม่มากด้วยความงุนงงหญิงชราเห็นเพียงบางสิ่งห้อยอยู่ที่เอวของผู้มีพระคุณตัวน้อยของตนเอง คางคกอัปลักษณ์ ทำไมถึงได้มีคนจับคางคกมาห้อยติดตัวไว้ล่ะ และเป็นเพราะคางคกอัปลักษณ์นั่นมันแก่ว่งไปมาทำให้หญิงชราเริ่มตาลายและเป็นลมไปอีกครั้ง คุณนายพ่อบ้านอุทานออกมาด้วยความตกใจโชคดีที่รถฉุกเฉินมาถึงแล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันยกหญิงชราขึ้นรถฉุกเฉินและออกรถไปอย่างรวดเร็วนั้นฝูงชนที่มามุงดูความตื่นเต้นต่างแยกย้ายกันกลับไปเผยให้เห็นเด็กหญิงตัวน้อยหัวโล้น เมื่อมั่นใจว่าหญิงชราปลอดภัยแล้วโจโจจึงเดินกลับไปหยิบสัมภาระของตนเองขึ้นมาหนูน้อยหยิบเอาหลัวผาและถุงเท้าเน่าที่อาจารย์ลุงหมิงทงเคยใส่ออกมาเช่นกัน กลิ่นเหม็นนี้มันตลบอบอวนจริง ฮ่าฮ่า โจโจทำหน้าอีเกือบจะอาเจียนออกมาหนูน้อยบีบจมูกพลางเหยียดถุงเท้าออกไปไกลหน้าตัวเองรอจนกระทั่งหลัวผานจำกลิ่นของมันได้แล้วหนูน้อยก็รีบโยนทิ้งแล้วเช็ดมืออย่างรังเกียจทันทีถึงขนาดที่หนูน้อยต้องใช้ยันทำความสะอาด2 ครั้งเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น อาจารย์ลุงหมิงทงเท้าเหม็นเหลือเกิน หลังจากเดินไปประมาณ4ชั่วยามกว่าโจโจถึงได้เดินมาหยุดอยู่บริเวณหนึ่งหนูน้อยก้มลงไปมองยังทิศทางที่เข็มทิศชี้ในมือจากนั้นก็เอียงคอมองชายคนหนึ่งที่สวมชุดคลุมเต่าไว้คราวยาวมวยผมขึ้นเหมือนพวกนักบวชเต่าให้ความรู้สึกสูงส่งและน่าเลื่อมใสข้างกายเขามีแผ่นไม้ตั้งไว้แผ่นหนึ่งด้านบนนั้นเขียนไว้ว่าดูดวงครั้งละ2 หยวน โจโจทำจมูกฟุดฟิตเมื่อได้กลิ่นที่คุ้นเคยในแววตาของหนูน้อยก็เต็มไปด้วยความแน่วแน่มั่นใจ ไม่ผิดกลิ่นนี้มัน ต้องเป็นกลิ่นของอาจารย์ลุงหมิงทงไม่ผิดแน่ เหม็นจัง โจโจรีบเดินเข้าไปเมื่อเห็นว่าเขากำลังดูดวงให้ลูกค้าอยู่หนูน้อยจึงไม่ได้เข้าไปขัดจังหวะเขาแต่นั่งยองๆรอพวกเขาสนทนาจบ นางหนูเธอและคนรักของเธอดวงสมพงษ์กันเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบมากจงรักษากันและกันไว้ให้ดีหากภายหน้าได้แต่งงานกันเธอและเขาจะกลายเป็นคู่สามีภรรยาที่รักใคร่กลมเกลียวมีลูกเต็มบ้านนอหลานเต็มเมืองหมิงทงมองดูลายมือของลูกค้าแล้วลอบสังเกตสีหน้าของเธออย่างเงียบๆจากนั้นก็เปลี่ยนประเด็นเพียงแต่ว่า เขาส่ายหน้าด้วยความเสียดาย หญิงสาวเห็นเช่นนั้นก็ร้อนใจจึงรีบถามว่าเพียงแต่ว่าอะไรอาจารย์รีบพูดมาสิหมิงทงลูบเคราของตัวเองแล้วกล่าวอย่างเชื่องช้าว่าเพียงแต่ว่าแม้จะมีดวงชะตาที่สมพงษ์กันแต่ก็ยังมีอุปสรรคใหญ่ที่หากไม่สามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นก็อาจเลิกราต่อกันได้เช่นกันน่าเสียดายน่าเสียดายเหลือเกิน เมื่อได้ยินแบบนี้หญิงสาวยิ่งร้อนใจเข้าไปใหญ่เธอกำลังจะมั่นหมายกับคนรักแล้วดังนั้นถึงได้มาดูดวงแต่กลับคาดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับคำตอบเช่นนี้ อาจารย์แล้วมีวิธีใดที่พอจะช่วยได้ไหมอาจารย์ช่วยฉันด้วยเถิดประเดี๋ยวฉันจะให้เงินหมิงทงส่ายหน้านักบวชมิได้ทำเพื่อเงินช่างเถิดในเมื่อเธอและอาจารย์มีวาสนาต่อกัน ฉะนั้นฉันจะช่วยเธอเองระหว่างที่พูดเขาก็หยิบยันออกมาหนึ่งแผ่นนี่คือยันนำโชคเรื่องแต่งงานมันช่วยแก้ไขดวงชะตาของเธอได้เพียงแค่เธอพกมันติดตัวเอาไว้ เมื่อได้ยินแบบนั้นโจโจที่นั่งยองอยู่ด้านข้างขมวดคิ้วขึ้นมาหนูน้อยมองไปที่เขาด้วยความสงสัยแล้วสลับไปมองผู้หญิงคนนั้นเมื่อเห็นว่าเธอกำลังจะหยิบเงินออกมาจึงรีบพูดว่ายันนี้เป็นยันธรรมดาเท่านั้นใช้ไม่ได้ผลหรอก เมื่อได้ยินเสียงของหนูน้อยทั้งสองก็หันขวับไปมองที่หนูน้อยทันที เมื่อเห็นหนูน้อยหัวโล้นยืนอยู่หมิงทงก็รีบพูดขึ้นว่าเด็กน้อยจากที่ไหนกันอย่ามาก่อความวุ่นวายเลยเกิดงานแต่งงานของพวกเขาล่มขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบไหม โจโจส่ายหน้าแล้วพูดว่าพี่สาวท่านนี้หน้าตาผิวพรรณดีใบหน้าอิ่มเอิบทั้งยังมีดวงด้านความรักเห็นได้ชัดว่าเป็นหงเฮงของผู้ที่มีเกณฑ์จะได้แต่งงานในเร็ววันจะมีอุปสรรคครั้งใหญ่ได้อย่างไรหมิงทงถลึงตาใส่หนูน้อยทันทีใบหูทั้งสองข้างของเธอหันไปด้านหน้าเห็นได้ชัดว่าเป็นหงเฮงของผู้ที่จะได้คู่ครองไกลบ้านผู้ที่ได้คู่ครองไกลบ้านจะไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางได้อย่างไร พอเห็นเขาเถียงมาแบบนี้โจโจไม่ได้รีบร้อนเถียงกลับแต่กล่าวเสียงเนิบว่าพี่สาวมีดวงชะตาได้คู่ครองไกลบ้านจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าการแต่งงานของเธอจะไม่ดีแค่ต้องปรับตัวเรื่องการใช้ชีวิตเท่านั้นไม่นับว่าเป็นอุปสรรค ระหว่างที่พูดหนูน้อยก็หันไปถามหญิงสาวว่าพี่สาว ของพี่ หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งหนูน้อยก็นึกคำที่หมิงทงเพิ่งพูดออกมาได้คนรักน่าจะหมายถึงว่าที่สามีของเธอ ดังนั้นหนูน้อยจึงพูดต่อคนรักของพี่สาวคงเป็นคนจากทางใต้สินะพี่สาวกับเขากำลังจะไปพบพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายใช่ไหม ใช่ใช่หญิงสาวพยักหน้ารับหมิงทงเบ้ปากเรื่องนี้เขาเพิ่งจะถามไถ่เธอไปไม่ใช่หรือหากแอบฟังก็รู้แล้วไม่นับว่าเป็นการทำนาย ทว่าโจโจกลับกล่าวต่อโดยไม่ได้แยแสต่อท่าทีของเขาพี่สาวกังวลว่าจะเข้ากับพ่อแม่ของคนรักไม่ได้แต่เรื่องนี้พี่ไม่ต้องคิดมากหรอกว่าที่พ่อแม่สามีของพี่เป็นคนใจดีมีเมตตาและชอบพี่สาวมากอ้อหากจะมีอะไรมากั้นกลางระหว่างพวกพี่จริงๆสิ่งนั้นก็คงเป็นเรื่องภาษาใช่ไหม แววตาของหญิงสาวเป็นประกายยิ่งขึ้นไม่ผิด เธอฟังภาษาถิ่นของครอบครัวคนรักไม่ออกจริงๆแต่เธอไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมาก่อน เมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็มองไปยังโจโจด้วยความตื่นเต้นหนูน้อยเธอยังเห็นอะไรอีกบ้าง โจโจตรวจดูหงเฮงบนใบหน้าของเธอแล้วพูดอย่างจริงจังว่าหงเฮงของพี่สาวดีมากแม้จะไม่ถึงขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่ก็เป็นผู้ที่มีชีวิตราบรื่นทว่าดูจากดวงชะตาของพี่สาวแล้วเร็วๆนี้มีเกณฑ์จะล้มละลาย ดังนั้นพี่ต้องเลือกคู่ค้าให้ดีโดยเฉพาะญาติสนิทหรือเพื่อนฝูงที่เพิ่งได้เงินก้อนใหญ่มา เมื่อได้ยินแบบนี้หญิงสาวก็ทำสีหน้าจริงจังขึ้นมาหากบอกว่าคำพูดก่อนหน้านี้ของหนูน้อยเป็นเรื่องล้อเล่น ฉะนั้นเรื่องที่หนูน้อยพูดในตอนนี้ก็เป็นอะไรที่แม่นจริง ฮ่าฮ่า2 วันมานี้เพื่อนคนหนึ่งของเธอเพิ่งได้เงินค่ารื้อถอนมาก้อนใหญ่และชวนเธอไปเปิดร้านด้วยกันเธอยังไม่ได้ตอบตกลงเพราะกำลังลังเลตอนนี้พอได้ยินหนูน้อยพูดมาแบบนี้เธอก็ล้มเลิกความคิดของตนเองทันที ตกลงฉันเชื่ออาจารย์ตัวน้อยขอบคุณมากนะหญิงสาวกล่าวขอบคุณอย่างจริงใจถึงแม้หนูน้อยตรงหน้าจะยังอายุน้อยมากแต่กลับทำนายได้อย่างแม่นยำจนเธออดไม่ได้ที่จะถามว่าอาจารย์ตัวน้อยมียันของดีอะไรไหมจะเป็นยันแต่งงานยันโชคลาภหรือยันปลอดภัยอะไรก็ได้